สวัสดีสวีดัสสำหรับวันนี้เรามาพูดถึงวิธีที่เราจะหัดให้เด็กๆของเราเนี่ยปั่นจักรยานเป็นนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ทักษะอย่างหนึ่งของมนุษย์เรานะครับนอกจากการเดินแล้ววิ่งเป็นแล้วนะครับ <laughs> เราก็คือเราจะต้องปั่นจักรยานเป็นนะครับเพราะว่าพอเราปั่นจักรยานเป็นนะครับอีกหน่อยเราไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช้เครื่องจักรอะไรเราก็จะสามารถขี่ได้เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่จำเป็นของมนุษย์ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านนะครับ ที่มีลูกหลานนะครับพอลูกหลานเรียกว่าโต ได้สักระดับหนึ่งนะครับก็ซื้อจักรยานมาให้นะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นจักรยานที่มี4ล้อนะครับก็คือว่ามีล้อปกติ2ล้อนะครับแล้วก็มีล้อ support 2ล้อนะครับเด็กมาถึงก็ขี่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีล้อ support ยังไงมันก็ไม่ล้มนะครับ <laughs> แล้วคราวนี้นะครับพอขี่ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับเวลาที่เราถอดล้อ support ออกนะครับปรากฏว่าเด็กแทนที่จะขี่จักรยานได้กลับกลายเป็นขี่ไม่ได้นะครับล้มนะครับผมเพราะว่าเขาไม่เคยทรงตัวนะครับเขาไม่เคยทรงตัวก็คือว่าเจ้าตัวจักรยานที่มี4ล้อเนี่ยก็คือช่วยเด็กอยู่ตลอดนะครับเพราะนั้นเนี่ยเด็กก็ได้แต่ปั่นอย่างเดียวนะครับก็คือทรงตัวไม่เป็นนะครับสมัยใหม่เนี่ยเขาก็เลยมีจักรยานแบบใหม่ออกมานะครับหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นนะครับก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นจักรยาน balance bike นะครับก็คือว่าจักรยานทรงตัวนั่นเองนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าจักรยานขาไถนะครับผมเพราะจักรยานพวกนี้นะครับมันต่างจากจักรยานสมัยก่อนก็คือว่ามันไม่มีบันไดไม่มีชุดขับนะครับไม่มีโซ่ไม่มีเฟืองนะครับก็คือปลอดภัยกับเด็กด้วยวิธีการใช้นะครับก็คือว่าเด็กก็คือขึ้นไปนั่งอยู่บนจักรยานนะครับแล้วก็อยากจะไปไหนก็เอาขาไถไปนะครับ <laughs> ขาไถไปนะครับแล้วก็ มันก็ไม่ล้มนะครับเพราะว่าขาเนี่ยเขายันพื้นได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาไถไปสักพักหนึ่งนะครับอย่างผมให้ลูกชายผมใช้เนี่ยก็คือว่าเราไถไปสักพักหนึ่งพอเรียกว่า เริ่มเที่ยวนะครับคราวนี้เขาจะมีการเรียกว่าไถไปแล้วก็จะปล่อยให้รถไหลนะครับแล้วก็จะยกขาขึ้นนะครับยกขาขึ้นจากพื้นนะครับคราวนี้เนี่ย รถมันก็ไปได้นะครับมันก็คล้ายๆกับการที่ว่าเราปั่นจักรยานแหละ นะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นวิธีการที่ว่าฝึกให้เด็กเนี่ยปั่นจักรยานได้ง่ายๆนะครับซึ่งจักรยานขาไถครับมันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับหลากหลายแบบนะครับอย่างที่ผมให้ลูกผมใช้เนี่ยก็คือเป็นยี่ห้อเรียกว่า First Bike นะครับ First Bike เนี่ยตัวถังเนี่ยมันเขาจะเป็นแบบเรียกว่าพลาสติกที่แบบว่าทนๆนะครับก็คือว่าไม่หักไม่อะไรง่ายนะครับแล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับพวก Strider นะครับ จักรยานพวกนี้ครับบางรุ่นนะครับเขาไม่มีเบรกนะครับเขาไม่มีเบรกบางคนเขาบอกว่าเอารุ่นแบบที่มีเบรกดีกว่าอย่างของผมก็ First Bike เนี่ยมีเบรกนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเลือกแบบที่มีเบรกเหมือนกันนะครับผม และเด็กๆที่ปั่นจักรยานขาไถนะครับพอเขาปั่นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับพอเราซื้อจักรยานจริงๆมาให้เขาปั่นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้คือเรียกว่าขึ้นคล่อมจักรยานนะครับลองถีบๆดูแป๊บเดียวนะครับเขาก็จะขี่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาทรงตัวได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่เรียกว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถปั่นจักรยานเป็นได้อย่างรวดเร็วนะครับผม และส่วนถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มีนะครับผู้ใหญ่บางคนที่แบบว่าปั่นจักรยานไม่เป็นนะครับเพราะว่าสมัยเด็กๆอาจจะไม่เคยหัดอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่อยากจะหัดปั่นจักรยานนะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับก็ทำคล้ายๆเด็กนะครับแต่ว่าขาไถสำหรับผู้ใหญ่มันไม่มีนะครับแล้วง่ายๆก็คือเราซื้อจักรยานมานะครับเราก็ถอดบันไดออกก่อนนะครับถอดบันไดออกก่อนแล้วก็ปรับเบาะเนี่ยให้มันเตี้ยๆนะครับให้พอว่าขาเนี่ยยันพื้นถึงนะครับแล้วเราก็ทำเหมือนเด็กนะครับก็คือว่าไถๆไปนะครับไถๆไปหัดทรงตัวไปสักพักหนึ่งนะครับผู้ใหญ่เนี่ยหัดไม่นานนะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับพอเรียกว่าทรงตัวได้แล้วนะครับรถปล่อยรถไหลเป็นแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราก็ โอเคเอาบันไดใส่นะครับแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับผู้ใหญ่หัดไม่นานครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับส่วนเด็กๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะเพราะว่าเจ้าขาไถเนี่ยจริงๆอ่ะมันเริ่มได้ตั้งแต่อายุสักประมาณขวบครึ่งเนี่ยก็เริ่มเล่นได้แล้วนะครับเด็กๆก็เล่นไปนะครับจนไปถึงประมาณสักนู่นนะครับ 4-5 ขวบนะครับคือแบบว่าร่างกายตัวโตหน่อยนะครับพอที่จะเรียกว่าปั่นจักรยานที่สำหรับเด็ก ที่มันคันใหญ่ๆขึ้นมาได้นะครับก็เรียกว่า เขาก็จะมีเวลาฝึกอยู่หลายปีเหมือนกันนะครับหลายปีเหมือนกันพอถึงเวลานั้นนะครับ 4-5 ขวบเนี่ยก็คือขี่ไปเลยนะ <laughs> ไม่ต้องเรียกว่าฝึกกันนานนะครับแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องมานั่งลุ้นนะครับโอ้เดี๋ยวลูกจะล้มอะไรล้มเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแรกๆนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแบบไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็คือผมได้ทดลองกับลูกของผมมาแล้วนะครับก็ได้ผลแล้วก็ลูกๆเพื่อนๆนะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คือหัดด้วยจักรยานขาไถกันทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับโอเคเราอยากจะฝึกก็เนี่ยครับลองหาจักรยานขาไถมาให้เด็กๆเล่นดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เท่านี้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะครับแบบไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีกีฬาใหม่มานำเสนอ ถ้าเห็นใน Facebook นะครับก็เริ่มแบบแย้มๆพรายๆไปแล้วนะครับก็คือว่าผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเดินเพื่อสุขภาพนะครับใน1สัปดาห์เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับก็คือว่าผมจะปั่นจักรยานเนี่ยสัปดาห์ละประมาณสัก4วันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับอีก3วันเนี่ยผมจะเปลี่ยนมาเดินนะครับเพราะว่า เตรียมตัวรับมือกับหน้าฝนด้วยนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เข้าหน้าฝนเนี่ยวันไหนเช้ามาฝนตกเนี่ยก็คือโอ้เราก็ไม่ปั่นนะ <laughs> เราก็นอนนะ อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าคราวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับก็คือว่าเดี๋ยวหากีฬาใหม่มาเล่นกันช่วงหน้าฝนนะครับก็คือกีฬาการเดินนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยต่อไปนะครับวันไหนถ้าผมเดินนะครับผมก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินเพื่อสุขภาพมานำเสนอนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการปั่นจักรยานเพราะนั้นเนี่ยขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่านสวัสดีครับ